สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
ก้อง ห้วยไร่อนุญาตวงดนตรีนำเพลงไปร้องหากินได้โดยไม่เก็บลิขสิทธิ์
เกรซ กาญจน์เกล้าเผยตัวตนที่แท้จริงเป็นคนเรื่องเยอะรู้แล้วอย่างอึ้ง
ฮาย ชุติมาโด่งดังไกลปรากฏภาพลงนิตยสารญี่ปุ่นแบบเต็มๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Good Morning Inside โหนี่สามัคคีมาก
ต้อนรับเข้าสู่ ค่ะ
ต้อนรับพร้อมกันเลย
<chuckles> สำหรับวันนี้นะคะ เหมือนนัดกันมานะคะ 1 คนก็คือชมพู
ค่ะ
1 คนก็คือเขียวมาเลยนะคะ
ค่ะ
เราเป็นต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้เบ่งบานต้อนรับยามเช้านั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ชอบการปูเรื่องดูมีที่มาที่ไป แต่จริงๆแล้วแต่งเรื่องทั้งหมดค่ะ
<laughs> <laughs>
<laughs> เอามาข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นความน่ารักของคุณก้อง ห้วยไร่ เป็นหนึ่งคนที่เข้าใจวงการดนตรีซะเหลือเกิน บางทีเนี่ย คนเป็นนักร้องทั่วไปอยากจะเอาเพลงไปร้องก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ งานนี้เจ้าตัวบอกว่าเข้าใจแล้วก็บอกว่าไม่เก็บลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ
ถูก
ขึ้นชื่อเรื่องใจบุญแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังอย่างคุณก้อง ห้วยไร่ค่ะ ล่าสุดออกมาประกาศผ่าน Facebook ส่วนตัว บอกว่าอนุญาตให้พี่น้องนักร้องนักดนตรีอาชีพ สามารถนำเพลงของตนไปร้องตามร้านอาหาร ใช้ทำมาหากินได้โดยที่จะไม่เก็บลิขสิทธิ์ค่ะ โดยเจ้าตัวระบุนะคะว่าศิลปิน วงดนตรี ร้านอาหารสามารถใช้เพลงของก้อง ห้วยไร่และถาคณิตในการร้องคาราโอเกะเล่นสดหรือว่าเปิดได้โดยที่ไม่เก็บลิขสิทธิ์ใดๆ รักยิ่งลำบากยิ่งต้องเห็นใจกันเด้อ พร้อมชี้แจงว่าค่ายใหญ่องค์กรใหญ่มันเป็นรายได้ที่เขาสมควรได้รับนะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้มีค่ายเพลง องค์กรเล็กเลยสามารถแบ่งปันให้พี่น้องศิลปินได้ไปทำมาหากินกันได้ โดยที่ตัวเองไม่ได้รับผลกระทบมาก แล้วก็เป็นผลดีด้วยซ้ำ รักครับ คือถ้าแบบเป็นศิลปินอิสระแล้วทำเพลงเองถือลิขสิทธิ์เองก็คือทำได้เนาะเพราะว่าบางทีแบบรายรับมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลคือตัวเจ้าของลิขสิทธิ์เองอะไรแบบนี้แล้วก็ข้อดีนี่ว่าทำให้หลายๆคนที่อาจจะแบบไม่เคยได้ยินเพลงเขามาได้ยินเพลงเขาตอนนี้แหละ
ค่ะเรียกว่าหล่อแล้วยังใจดีอีกด้วยนะคะมาต่อกันที่หนึ่งเรื่องหวานๆบ้างดีกว่านะคะเตรียมชุดมาเพื่อข่าวนี้กันเลยนะคะสำหรับคู่รักพระนางสุดฮอตนะคะที่จริงๆแล้วปกติเนี่ยเขาก็อวดความรักกันเป็นว่าเล่นอยู่แล้วแต่เหมือนล่าสุดนี้จะอวดหนักกันไปหน่อยชาวเน็ตก็เลยแห่วิจารณ์กันยับเลยละค่ะ
ค่ะ อืม
อีกหนึ่งคู่รักพระนางชื่อดังนะคะคุณเบสรักวนีคำสิงห์กับตงตงกฤษกรกนกธรไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆนะคะก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานๆเซอร์ไพรส์ให้กันและกันอยู่เป็นประจำจนถูกแซวว่าเป็นคู่คลั่งรักแต่ก็ถูกวิจารณ์ไม่น้อยนะคะเมื่อล่าสุดสาวเบสก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่ถูกวิจารณ์หลังสวีทตรงๆถี่ค่ะ งานนี้สาวเบสบอกว่าก็รักกันก็อยากแสดงออกเริ่มจากที่เราแสดงออกตั้งแต่แรกด้วยพอถึงทุกวันนี้ก็ยังแสดงออกก็เลยดูเหมือนเฮ้ยรักกันดีจังเลยหนูกับพี่ตรงมีชื่อเสียงด้วยแหละถ้าเป็นวัยรุ่นธรรมดาโหวัยรุ่นสมัยนี้อย่าง TikTok ก็มีคู่รักวัยรุ่นโชว์สวีทเป็นเรื่องที่ยิ่งน่ารักกันยิ่งน่ารักยิ่งแชร์แต่พอมาเป็นคู่เรากลายเป็นว่าถูกด่าถูกว่าอาจเป็นเพราะว่าเรามีชื่อเสียงทั้งคู่ด้วยแหละ เขาถึงบอกนะคะว่าโซเชียลเนี่ยเป็นเสมือนดาบสองคมกันเลยทีเดียวนะคะเรามีความสุขใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขกับเราด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะนับว่ามีหลายๆคนที่จะรอดูความหวานของเขาอยู่เพราะว่าหวานจริงๆหวานหยดย้อยมากคู่นี้
อืม ใช่ ใช่นะคะแฟนๆก็ไปติดตามช่องทางของพวกเขาได้เนอะทำ YouTube ด้วยนะคะ มากันที่คุณเกรซ กาญจน์เกล้าบ้างนะคะเป็นหนึ่งคนที่โอ้ดูข้างนอกเนี่ยเหมือนจะเป็นคนสบายๆน่าจะไม่ได้เป็นคนฟิกซ์อะไรเท่าไหร่แต่ล่าสุดไปออกรายการหนึ่งมาทำให้หลายคนเนี่ยรู้เลยนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยเรื่องเยอะพอสมควรแล้วค่ะ ซึ่งคำนี้นะเขาบอกตัวเขาเองนะไม่ใช่เราแบบว่าใส่ความนะทุกคนนะคะอ่ะคุณเกรซ กาญจน์เกล้านะคะเป็นมิสทีนไทยแลนด์ประจำปี 2547 และก็ยังเป็นนักแสดงชาวไทยนะคะที่ต้องบอกว่าใครที่ติดตาม Instagram ของเธอก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยจะคอยอัปเดตเรื่องราวต่างๆในชีวิตอยู่บ่อยครั้ง ภาพลักษณ์ของเธอก็จะดูสวยสง่าเป็นลูกคุณหนูแต่ล่าสุดเจ้าตัวยอมรับแบบไม่อายนะคะถึงเรื่องของความเยอะของตัวเองแล้วค่ะ และนอกจากนี้ก็บอกว่าเป็นคนที่อยู่ยากกินยากนอนยากนะคะ เธอบอกว่านัดเที่ยงเนี่ยต้องเป็นเที่ยง เพราะว่าหนูต้องกินข้าวเที่ยงนะคะ หนูจะไม่กินข้าวตอน 11:45 หรือว่าตอนเที่ยงครึ่ง หนูจะกินข้าวตอนเที่ยงตรง ดำน้ำก็คือดำน้ำต้องนอนตั้งแต่4ทุ่ม แล้วก็ต้องตื่น6โมงเช้าเพื่อตื่นไปดำน้ำเอาแสงแรกที่น้ำใสที่สุด ในช่วงที่น้ำขึ้นน้ำลง หนูเป็นคนเยอะมาก กินยาก อยู่ยาก นอนยาก นอนเนี่ยก็ต้องมืดสนิท มีอะไรโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งไม่ได้ ห้ามมีเสียงอะไรเลยสักนิดเดียว เพราะว่านิดหนึ่งหนูก็ตื่น ไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนเนี่ยยากมากแล้วค่ะ หุยเอาจริงยากเหมือนกันนะคนที่แบบว่านอนแล้วมีเสียงอะไรไม่ได้เลยหรือว่าแบบ คือบางทีเรื่องเวลาบางอย่างในการทานข้าวถ้ายืดหยุ่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงป่ะคนเป็นแฟนอะต้องเป็นคนที่นิสัยเหมือนกันมากๆเลยนะ
ใช่หรือไม่งั้นก็ต้องยอม support เขามากๆ
กับอีกอย่างแยก ใช่หรือว่าต้องแยกห้องอยู่ตอนนอนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เนาะไม่งั้นอยู่ไม่ได้จริงๆนะ
เคยได้ยินบางคู่เหมือนกันแต่ว่าเรื่องราวของความเยอะเนี่ยจริงๆเนี่ยแต่ละคนก็จะมีความเยอะแต่ละอย่างนะคะซึ่งคุณเกรซเนี่ยเขาก็รู้ตัวดีมากนะเขาก็บอกว่าเขาก็คงไปต่างจังหวัดกับเพื่อนได้ไม่บ่อยมากเพราะว่ารู้เนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะคือเรื่องเยอะแล้วรู้ตัวเนี่ยก็ยังดีกว่าเรื่องเยอะแล้วไม่รู้ตัวค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะคะช่วงนี้เนี่ยดาราไทยหรือว่าศิลปินไทยนะคะก็ตบเท้าเข้าสู่อินเตอร์กันเยอะแยะมากมายรวมถึงสาวคนนี้ด้วยนะคะกับสาวฮายชุติมานั่นเองโด่งดังไกลถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ ร่วมยินดีกับความปังไกลในต่างแดนนะคะของสาวฮายชุติมาลูกทุ่งสาวไทยเจ้าของเพลงฮิตช้าเอิ่งเอ่ยและไม่บริสุทธิ์ใจล่าสุดนะคะก็มีภาพของเธอคนนี้ปรากฏในนิตยสารไวๆแบบหนึ่งหน้าเต็มๆเลยแหละค่ะโดยฮายชุติมานะคะปรากฏตัวในลุคจากคอนเซปต์เพลงใหม่ล่าสุดอย่างบอกฮักอ้ายจังไดดีรวมทั้งทางนิตยสารนะคะก็ยังลงประวัติความเป็นมาของเธอให้ทำความรู้จักกันหนึ่งหน้าเต็มๆเลยแหละค่ะ สำหรับนิตยสารไวๆนะคะตามข้อมูลก็ระบุว่าเป็นนิตยสารสำหรับคนญี่ปุ่นผู้มีความสนใจเกี่ยวกับประเทศไทยทั้งในเรื่องของอาหารสถานที่และวัฒนธรรมต่างๆซึ่งฮายชุติมานะคะก็เปิดใจถึงการได้ลงนิตยสารญี่ปุ่นแบบหนึ่งหน้าเต็มๆในครั้งนี้ว่าดีใจอย่างที่สุดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนิตยสารไวๆเธอขอบคุณทั้งทีมงานและพี่ๆคนไทยในญี่ปุ่นที่เอ็นดูในตัวเธอรวมทั้งเธอทราบมาว่านิตยสารเล่มนี้เนี่ยเป็นเสมือนเพื่อนแก้เหงาและตัวแทนความเป็นไทยสำหรับคนไทยในญี่ปุ่นเธอหวังว่าหมดจากโควิดระบาดแล้วจะได้พบกันในส่วนของเพลงบอกฮักอ้ายจังไดดีเป็นผลงานล่าสุดของฮายชุติมานะคะเป็นเพลงจังหวะสนุกฟังง่ายมีกลิ่นอายซินป๊อปที่หญิงสาวคนหนึ่งอยากบอกรักชายหนุ่มที่เกิดต้องตาต้องใจยอดวิวล่าสุดนะคะก็ใกล้แตะหลักล้านครั้งอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ